เอาจริงๆนะ การที่ปริมาณการนำเข้ามันลดลงได้ขนาดเนี้ยเดือนเดียวเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็มันก็ดูประหยัดดีนะ มันก็ดูแบบเออ อเมริกาดูจะจ่ายเงินน้อยลงตามนโยบายที่โดนัลด์ทรัมป์อยากได้เลยหรือเปล่า ก็คือ deficit แบบตื้นขึ้นอย่างรวดเร็วเลย แต่ถามว่าไอ้วิธีการที่ทำให้ deficit หรือว่าการขาดดุลงบประมาณรัฐบาลมันตื้นขึ้นเร็วขนาดเนี้ย มันสุขภาพดีจริงหรือเปล่า ก็ต้องมาดูกันที่ตรงนี้ค่ะ คือเจาะเข้าไปอีกนิดนึงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย import มันลดลงจากการบริโภคที่ลดลงภายในประเทศค่ะ ถ้างั้นถ้าอยากรู้ว่าสิ่งนี้มันกระทบกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาขนาดไหนเราลองมาดูตัวเลขปริมาณ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกากันนะคะ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยปีปีหนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งใน ยี่สิบแปด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะ สัดส่วนแบบใหญ่มากๆของ จี ดี พี ก็คือการบริโภคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริโภคสินค้าหรือว่าบริการนะคะ รวมๆกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ สิบเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ซึ่ง สิบเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าคิดเป็นสัดส่วนของ จี ดี พี นะ ก็คือการบริโภคเนี่ยเท่ากับประมาณเกือบ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สหรัฐอเมริกาแล้ว นั่นแปลว่าถ้าภาคการบริโภคหรือว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โดนกระแทกแล้วเกิดความเสียหายขึ้นมา มันเสียหายทั้งระบบเศรษฐกิจค่ะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่มันสอดคล้องกับ จี ดี พี ไตรมาสแรก สองพันยี่สิบสาม ที่มันติดลบไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และ จี ดี พี ติดลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของไตรมาสแรก สองพันยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ คือการติดลบครั้งแรกในรอบ สาม ปี เว็บไซต์ Time นะคะ รายงานตัวเลขว่าผลจากการขึ้นภาษีกีดกันการค้าของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะทำให้ครอบครัวโดยเฉลี่ยของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ จะมีภาระรายจ่ายเพิ่มขึ้นเฉลี่ยครอบครัวละ สองพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณครอบครัวละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อปีค่ะ